คำถามถัดมาที่หลาย ๆ คนถามนะครับก็คือผมฝึกกีตาร์ยังไงไล่ไปตั้งแต่ตอนเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมจะบอกว่าผมจำไม่ค่อยได้แล้วตอนเด็กผมว่าผมก็เล่นค่อนข้างสเปะสปะนะครับอยากเล่นอะไรก็เล่นไม่ได้สนใจพื้นฐานหรือทฤษฎีอะไรเท่าไหร่ผมคิดว่าก็คือเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปนะครับเรามีความสนใจที่หลากหลายอยากเล่นเพลงนู้นเพลงนั้นเพลงนี้นะครับแต่ถ้าจะให้ตอบคำถามว่าฝึกกีตาร์ยังไงถึงจะมีประสิทธิภาพเอาในมุมมองของผมณวันนี้นะครับผมคิดว่าเราควรจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนนะครับว่าเราอยากจะทำอะไรได้ แล้วเราก็ฝึกสิ่งนั้นนะครับ สมมุติว่าอยากจะได้เรื่องของทฤษฎีเรื่องของพื้นฐานอย่างเงี้ยเราก็ตั้งเป้าก่อนเลยว่าเราอยากเรียนรู้เรื่องคอร์ดเรื่องสเกลเรื่อง arpeggio ตั้งมาสักเรื่องหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยๆโฟกัสกับมันให้เวลากับมันนะครับพอเป้าหมายเราชัดเนี่ยเป้าหมายจะเป็นตัวกำหนดเส้นทางที่จะไปถึงเป้าหมายให้เรานะครับโดยทุกวันนี้เนี่ยข้อมูลมีมากมายในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับช่องผมก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมีข้อมูลที่มีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่อยากฝึกเรื่องอะไรสักเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราตั้งเป้าหมายให้ชัดก่อนว่าเป็นหัวข้ออะไรสักอย่างก็ได้ แล้วก็ทำการศึกษานะครับให้เข้าใจแล้วก็เอามาค่อยๆ ประยุกต์ฝึกใช้ไปเรื่อยๆนะครับหรือถ้าเกิดเราอยากจะเล่นเพลงอะไรได้สักเพลงเนี่ยก็เอาเพลงเป็นตัวตั้งก็ได้นะครับพอเราได้เพลงมาเนี่ยเพลงนั้นจะเป็นตัวบอกเราว่าเราจะต้องทำอะไรได้บ้าง ถึงจะเล่นเพลงนั้นได้ สมมุติเพลงนั้นมีการเล่น rhythm แบบหนึ่งเราก็รู้แล้วว่าเราต้องเรียนรู้การเล่น rhythm แบบนี้นะครับ มีตรงไหนที่ทำไม่ได้ เอาหัวข้อนั้นไปขยายต่อ เอาหัวข้อนั้นมาตั้งเป็นเป้าหมาย แล้วก็พยายามทำความเข้าใจเรียนรู้มันนะครับ ถ้าเพลงนั้นมันมีโซโล่ เราก็ไปดูว่าโซโล่ในนั้นน่ะมันมีเทคนิคการเล่นอะไรบ้าง เช่นเดิมอะไรที่ทำไม่ได้ เอาหัวข้อนั้นน่ะมาตั้งเป็นเป้าหมาย ถ้ามันมี tapping โอเค เราก็รู้แล้วเราต้องฝึก tapping ถ้ามันมี sweep picking แล้วเล่นไม่ได้ เราก็รู้แล้วเราต้องฝึก sweep picking นะครับ แล้วในเพลงเนี่ยมันคือบริบทการเล่นดนตรีที่เอาไปใช้ได้จริง ผมก็เลยมองว่าเพลงเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ดีมากๆในการที่เราจะตั้งเป้าแล้วก็ทำให้ได้นะครับ ในส่วนของการแบ่งเวลาฝึกนะครับ หลายๆคนก็ถามเรื่องนี้ ผมเคยคุยไปใน Six String Diary เรื่องเราเล่นกีตาร์ได้ยังไงนะครับ เป็นเรื่องของ muscle memory นะครับในการเล่นกีตาร์เนี่ย เพราะว่าเราต้องมีการเคลื่อนไหวนิ้วมือซ้ายมือขวา แล้วก็เชื่อมโยงสิ่งนั้นกับสมองของเรานะครับกับเสียงที่เราได้ยิน เพราะฉะนั้นการที่จะฝึกประสาทสัมผัสหรือทักษะพวกนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำซ้ำบ่อยๆนะครับ พยายามเล่นให้ได้ทุกวัน ถ้าวันไหนเรามีเวลาน้อยมากๆ ก็เจียดมาสัก 5 นาที 10 นาทีก็ยังดีนะครับ พยายามฝึกเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยเล่นช้าๆ อย่าให้ผิด อย่าให้เกร็ง อย่าให้สะดุดนะครับ แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆทุกวันนะครับ ในมุมมองของผมณปัจจุบันเนี่ยยิ่งเราใจเย็นกับสิ่งที่เราจะฝึกได้มากเท่าไหร่ เล่นช้าให้ไม่เกร็งไม่ผิดไม่สะดุดได้มากเท่าไหร่ เราจะยิ่งเล่นได้เร็วขึ้นเท่านั้นนะครับ ส่วนใครถ้ามีเป้าหมายมากกว่า 1 หัวข้อหรือ 1 เพลงนะครับ เราก็มาถัวเวลาที่เรามี สมมติเรามีเวลาซ้อมวันละชั่วโมง มีเป้าหมาย 3 เป้าหมาย เราอาจจะแบ่งเป็นเป้าหมายละ 20 นาทีแบบนี้ก็ได้นะครับ พยายามเล่นให้ได้ทุกวัน ฝึกให้ได้ทุกวัน แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นพัฒนาการของเราเองนะครับ